เดี๋ยววันนี้พิเศษหน่อยนะครับ พอดีว่าจริงๆว่าจะทำคอนเทนต์อย่างอื่นอยู่นะ แต่ว่าพอดีมีงานเข้ามาก็เลยคิดว่า เอ้ย เราอัดไปเลยดีกว่าในการทำงานนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูการทำงานนะครับทำงาน motion นะครับ ซึ่งเป็นโจทย์จากลูกค้าจริงเลย จริงๆอ่ะเขาจะเอาไฟล์มาให้ผมแล้วก็แก้ไขเนาะแต่ว่าทีเนี้ยไฟล์ต้นฉบับที่เขาไว้สำหรับปรับเปลี่ยนแก้ไขเนี่ยทางลูกค้าไม่มีนะฮะผมก็เลยจะต้องทำขึ้นมาใหม่เลยนะครับผมก็คือใช้วิดีโอเดิมจากเขาเป็นตัวต้นแบบนะฮะแล้วก็แก้ไขปรับเปลี่ยนตามที่เขาต้องการ
ชอบโดนเซอร์ไพรส์ใช่ไหม เราจัดให้ Central App โหลดตอนนี้
ลูกค้าก็ส่งไฟล์ตัวที่จะต้องการปรับเปลี่ยนมาให้ผมเป็นไฟล์ AI นะครับผมก็คือใช้เนี่ยเป็นตัวฉากจบด้านหลังนะฮะแล้วก็พวกโลโก้เนี่ยเขาต้องการเปลี่ยนโลโก้ แล้วก็สินค้าต่างๆนะครับไฟล์พวกนี้คือเราต้อง create ขึ้นมาใหม่เลยนะพูดง่ายๆว่าทำงานใหม่นั่นเองในวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำงานยังไงนะครับ ก็อันดับแรกเดี๋ยวผมจะทำการจะใช้อันนี้เป็นตัวสุดท้ายเนอะแล้วก็เราจะต้องสร้างเพจหน้านี้ขึ้นมานะครับเขาต้องการใช้สเกล1:1นะวิดีโอ ผมก็จะทำไฟล์ AI ที่เป็น1:1 ขึ้นมาแทน โอเค ก็ประมาณนี้ ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะต้องการเป็นภาพนิ่งๆไหมหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเราจะทำแอนิเมชันด้วยนะ ผมก็เลยจะทำแยก layer นะครับ เพื่อที่จะไปใช้งานบน After Effects ได้นะครับ ก็จะทำการแยก layer นี้ไปอยู่ไหนแล้วเอ่ย นี่อยู่นี่ โอเค โอเค ผมก็จะสร้างหัวใจขึ้นมา โอเค เรียบร้อย ผมได้หัวใจแล้ว แล้วก็ผมจะทำการ flip มัน transform นะครับ แล้วก็ reflect นะฮะ reflect copy โอเค ได้มาแล้ว ผมก็ทำการวางไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วก็ทำการ Pathfinder มัน Pathfinder shape ก็จะได้ shape ที่เป็นหัวใจ 1 อัน ผมจะเซฟอันนี้เป็น PNG แล้วกันนะ เพื่อที่จะเอาไปใช้งานได้ง่ายๆ After Effects ผมใช้เวอร์ชัน2019 เพื่อที่เวอร์ชัน2019 นี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเวอร์ชันที่ผมคิดว่าภาษาไทยมันโอเคที่สุดแล้ว สระไม่ลอยแล้วก็สระด้านท้ายพวกคำว่าดูเนี่ยไม่ไอตัวสระอู หรือว่าคำว่าคำนะฮะที่เป็นสระอำเนี่ยเวลาเราพิมพ์ท้ายๆเนอะพวกสระวรรณยุกต์อะไรเงี้ยมันหายในเวอร์ชันใหม่ๆเนอะแต่ว่าเวอร์ชัน2019 เนี่ยมันไม่หายนะครับ มันใช้งานได้จริงๆ ผมก็เลยยังใช้งานเวอร์ชัน2019 อยู่นะโอเคมาที่โปรเจกต์นะผม new project โอเคทีนี้ผมก็จะสร้าง ตัวนี้ก็เป็นต้องเป็น1ต่อ1นะผมก็ทำ1080คูณ1080หรือว่าถ้าใครจะเป็น1,200ก็ได้จริงๆ1,200มันก็คมดีนะ1,200ดีกว่าตอนนี้เขาต้องการแค่15วินะฮะผมก็จะทำไป ผมเผื่อเพจไว้20วิแล้วกัน After Effects ก็ เราจะเอาซอสเข้ามาแต่ก่อนเข้ามาเราจะพิมพ์ สร้างโฟลเดอร์ตัว ซอสเข้ามาก่อนผมก็จะเอา hard 1 hard 2เข้ามาจากนั้นเราก็จะมาทำงานจริงแล้วนะครับตอนนี้เตรียมไฟล์อะไรน่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวถ้ามันมีอะไรเพิ่มก็ค่อยไปเพิ่มอีกทีหนึ่งก็จะใช้ solid นะครับผม solid 1,200ก็เป็น white color นะครับผมก็คือสีขาวนะก็แล้วก็เอาหัวใจเข้ามาวาง สีขาวผมนี่ล็อกไปเลยดีกว่าเพราะว่าไม่ได้ animate แน่นอนตอนแรกมันหมุน ไม่มีก่อนแล้วค่อยหมุน spin ใช่ไหม spin ผมก็จะเปิด 3D mode นะครับ แล้วก็ โอเค rotate มี2ด้านใช่ไหมผมก็จะเอาหัวใจอีกอันนึงเนี่ย แปะไปก่อน ทีนี้ผมก็จะ สร้าง new object ขึ้นมานะเพื่อโยง2ตัวนี้ให้มัน ไปในเขาเรียกอะไรตัวเชื่อมตัวเดียวกันแล้วก็เราก็ต้องสร้างกล้องขึ้นมานะครับกล้องเราจะใช้135 มิลนะครับเพื่อที่จะให้ได้มุมเปิดที่ตรงๆเดี๋ยวลองหมุนแกน Y ดูโอเคเนี้ยตรงแล้วนะถ้าไม่มีกล้องนะ นี่ถ้าไม่มีกล้องเนี่ยดูนะเนี่ยมุมมันคนละแบบกันเห็นไหมครับ เนี่ยมุมมันคนละแบบกัน นะโอเคตรงนี้ผมก็เดี๋ยวจะ animate ตรงนี้ละโอเคมา spin ตรงนี้แล้วก็แกน Y โอเคผมว่า5รอบกำลังโอเค รู้สึกว่าเขาจะ2ด้านเนอะจริงๆแล้วมันต้อง2ด้านเนอะ โอเคประมาณนี้ นะครับแล้วก็ พอมัน spin อีกหน้าหนึ่งเนี่ยเราจะต้อง ผมขอเปิด2หน้าจอ นะครับเพื่อที่จะใช้ hard เอาอันนี้ไว้ด้านหลัง โอเคเรียบร้อย เปิดมาแล้วก็หมุนเลย ฟึบแล้วก็หยุด นี่ผมก็ทำการกด F9 เพื่อที่จะให้เป็น easy initial นะครับถ้าเราไม่ได้กด F9 เนี่ยมันก็จะตรงแนวเลยแล้วมันก็ไม่ค่อย smooth นะฮะ สเกลมันนะกด S นะกด scale แล้วก็หุบ เข้าหุบออกนั่นเอง นี่หุบ ผมพิมพ์เลยดีกว่า80แล้วก็100ใหม่เสร็จแล้วก็ฟุบ ลงไป นะครับลงไปที่นี่ฟึบเท่านี้โอเคเดี๋ยวลองดูก่อน ฟึบ F9 นะครับเนี่ยถ้าผมไม่ได้กด F9 นะมันก็จะกราฟมันจะเป็นอย่างนี้เวลามันวิ่งมันก็จะแบบ มันดูแปลกๆนะแต่ถ้าเรากด F9 นะครับผม เส้น curve มันจะโค้งมี smooth นะฮะนี่ ประมาณนี้นะครับเอาเส้นโค้งมี smooth ฟึบเข้ามาพอมันหดนะครับผม ก็จะมีหัวใจอยู่ทั้งหมด 9 ดวงนะผมก็จะใช้ heart 2นี่แหละ duplicate มันขึ้นมา duplicate มันขึ้นมา ทีนี้มันยังต้อง spin อยู่นะนี่ผมวางไว้อย่างนี้ ไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็เราก็สร้าง duplicate มันขึ้นมาไอ้เจ้าตัวนี้ผมจะใช้คู่กันกับพวกนี้เลย ผมก็จะเปลี่ยน label มัน นะเป็น sandstone แล้วกัน นะแล้วก็หัวใจอันที่1 align ฟึบฟึบ snap แล้วกันนี่ โอเค duplicate อีกอันหนึ่งฟึบวางไว้ แล้วก็ duplicate 2อันนี้ อีกอันหนึ่งก็ด้วยก็ได้ นี่อันนี้ด้วย นะครับฟึบลงมา แล้วก็ขึ้นข้างบน แล้วเราก็จะทำการ select เลือกเฉพาะแถวบน นะครับ เปลี่ยนสีให้มันเป็นสีแดงนะเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันคือส่วนไหน ทีนี้พอเราสเกลเนี่ยมันลึกไปแล้วมัน กรอบมันเหลือนะ ผมก็จะทำการ สเกลกลับมันขึ้นมาหน่อย ประมาณนี้ ผมจะสร้าง new object ขึ้นมาหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะ ตัวแรกก็คือเราใช้ควบคุม เจ้าหัวใจอันที่หนึ่ง ที่เราใช้งานเนี่ยตรงกลางเนี่ย เพราะว่าเจ้าหัวใจตัวอื่นเนี่ยมันจะต้องเข้ามาด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเอาหัวใจตัวอื่นเนี่ย เปลี่ยนไปเป็น new object 2นี่ตรงนี้นี่นี่นี่นะครับ เปลี่ยนเป็น new object 2นะครับ เพื่อที่จะให้หัวใจตัวอื่นเนี่ยมันสเกลเข้ามาด้วยเหมือนกัน ผมก็จะทำการยืดมันออกมา ผมก็จะขยายสเกลมันขึ้นมา ประมาณนี้แล้วก็ นี่ โอเค ตรงเป๊ะ นี่ผมก็จะใช้ spin ตัวนี้ นะครับ แกน Y บังคับมันให้มันหมุน เวลา spin มันจะอย่างนี้ โอเค ใช่เลย นะ โอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็จะไป ตัวอื่น spin ละนะครับ จะทำการกดตัว R นะครับผม แล้วก็ ทำการ แกน Y นะคีย์แกน Y เสร็จแล้วก็หมุน น่าจะแค่1วินะครับ จะหมุนไปที่5รอบ แล้วก็กด F9 ลองดูซิ จริงๆมันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือ comp เฉพาะตัวเนี้ย นะครับ ตัวหัวใจอันเดียวนะฮะ แล้วเข้าไปใน comp แล้วก็สร้างกล้องขึ้นมาใหม่ แล้วก็ให้มันหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็เอามาใช้งานบน comp แยก แต่ว่าผมคิดว่า มันอาจจะ จริงๆมันก็ได้นะ หรือว่าเราจะทำอย่างนั้นดี <laughs> หรือว่าเราจะทำอย่างนั้นดี เนี่ย จริงๆคือ After Effects มันต้องวางแผนนะ แต่ว่ามันทำได้หลายวิธีนะครับ วิธี มันหลากหลายมาก แต่ว่าเพื่องานเร็ววันนี้งานต้องจบไวผมก็เลยไม่อยากจะเซตอะไรที่มันยากวุ่นวายนะผมก็จะเอาแค่หมุนให้มันคล้ายๆกันก็พอโอเคทีนี้เราก็มา spin หมุนเจ้านี่กันตึ๊ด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 ตัวอื่นก็ต้องหมุนกันด้วย random นะครับแล้วก็จะไป random หมุนกันให้มันสนุกไปเลย ของมา อ๋อหมุนหมุนแล้วของมาเลยโอเค แสดงว่าอย่างเงี้ยถ้าผมสร้างแค่ตัวเดียวอะนะฮะสร้างแค่หัวใจตัวเดียวให้มันหมุนน่ะอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะฮะว่าสร้างแค่หัวใจอันเดียวแล้วให้มันหมุน spin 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 แล้วก็เอาเป็น comp เนี่ยมาวาง แล้วก็มีแค่ เขาเรียกอะไรนะ product สินค้าผูโผล่จริงๆก็ได้นะ ทำอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทำมาถึงขนาดนี้แล้วอะ <laughs> ขี้เกียจแก้แล้วอะ <laughs> ทำไมเพิ่งคิดได้เนี่ย ไม่วางแผนกันทำเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ <laughs> เพิ่งคิดได้ เราเซตทีละอันแล้วกันพออันนี้มันหมุน นะเราก็จะ ตัดมันไป ตัดมันไปง่ายๆอย่างนี้แหละ เราจะเห็น layer เยอะหน่อยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็เอาสินค้ามาวาง ผมเอาอะไรมาวาง เอาเกมมาวางก่อน เนี่ยพอสินค้ามันหมุน เอ้ย product ไอตัวนี้มันหมุนฟึบก็มากลายเป็นสินค้า แล้วมันก็หมุนต่อ spin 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 นะครับผม แล้วก็ cut ทิ้งกันไปอย่างนี้ spin spin แล้วมันก็เป็นอีก product หนึ่ง ฟึบ นะตัดทิ้งไป อันที่สอง นะครับ อันที่สองนี่ตรงกลางหมุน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 แล้วเป็นโลโก้มี plugin ตัวหนึ่งที่จะเอาโลโก้คนนี้ ไม่ต้องไป save แยกต่างหากเนาะ แค่คลิกเนี้ยแล้วก็ให้มันเด้งเข้าไปในที่ After Effects เลย ชื่อนี้นะครับ Overlord นะครับผมเรากดตัวนี้เข้าไป push select มันจะเด้งเข้าไปที่ After Effects เรียบร้อยเอาโลโก้แอปไปวางไว้ที่ ใต้นี้ นะครับ นี่เราจะทำงานตรงนี้ไอ้ตรงนี้เราไม่ทำละนะตรงนี้เราไม่ทำละเราล็อกไว้เลยแล้วกัน ล็อกไว้ละโอเค อันนี้ก็เสร็จอีกหนึ่งแถว ก็จะทำเหมือนกันนะผมจะทำแบบนี้ลักษณะนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวตัดคลิปไปที่ตอนทำ transition เลยดีกว่า
A few moments later.
โอเค หลังจากที่ผม setting อะไรทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้ว ก็เมื่อกี้ผมมีปรับเปลี่ยน keyframe นิดนึงก็คือตอนแรกทำเป็น smooth keyframe ไว้ ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นให้มันเป็น linear keyframe ไป มาจนถึง transition นะฮะ วินาทีที่ 10 นะฮะ อย่างตามตัวอย่างตรงนี้ 10 ปุ๊บนะฮะ มันก็จะเป็นหัวใจทั้งหมดแผงเยอะๆเลย ตรงนี้เราจะใช้หัวใจ 1 อัน แล้วก็ ในตามความคิดผมนะ เดี๋ยวใช้เอฟเฟกนะครับทำให้มันเป็น repeat เยอะๆ หลายๆ อัน แล้วก็แบบตุ้มทีเดียวนะฮะนะครับ new compose ขึ้นมาท่านี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะเอาหัวใจนะครับ 1 อัน เสร็จแล้วนะครับผมก็จะไปที่ Effect นะครับผม ผมจะทำ repeat มันนะครับทำการ repeat มัน เดี๋ยวผมจะลองใช้เอฟเฟกเจ้าตัว repeat ใช้ effect motion tile นะครับผม output ความกว้างความสูงเนี่ย ผมก็จะขยายมันนะขยายมันเยอะๆก่อนเลย เอาสักประมาณสัก 2,000 ก่อน นะ2,000 ด้านบนก็ 2,000 เหมือนกัน ก็จริงๆอ่ะสเกลประมาณนี้ได้แล้วแหละนะครับ แล้วก็ผมขอขยายมันอีกสัก เป็น 2,500 นะฮะนี่ก็ 2,500 นะครับ โอเคประมาณนี้ เสร็จแล้วผมก็จะ scale ด้วย เท่านี้ในหนึ่งเกือบเกือบ1วินะครับ แล้วก็ กลับมาที่ 100 เดี๋ยวผมปรับ key มันนิดนึงให้มัน ดูไม่ไวมากเกินไป ทีนี้ผมก็จะปิดนะฮะ แล้วก็เอาเจ้า comp ที่เมื่อกี้เนี้ยนะครับ hard transition นะครับผม เอาไป วางไว้ด้านบน แล้วก็ไปวางไว้ตรงนี้เลยนะ buffer เยอะเกินไป save ก่อน เดี๋ยวเกิดเอาลง error ขึ้นมา โอเค ผมอาจจะใส่เจ้าตัวนี้เยอะเกินไปนะ ผมเอาแค่ 2,000 แล้วกัน จริงๆ เพราะว่า 2,000 ผมว่ามันน่าจะโอเคแล้วแหละ แล้วก็สเกล มาแค่นี้พอ อย่างจริงๆผมว่ามันก็โอเคได้อยู่นะ คล้ายๆกันฟืบพอตรงนี้จบนะฮะ ตรงนี้ผมก็จะ comp รวมมันเป็น 1 ชิ้นเลยนะฮะ comp รวมเป็น CG 1นะครับ อันแรก โพะเข้าไป ขนาดหัวใจเนี่ยมันวางกันชิดแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับ เจ้าตัว motion tile เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเลื่อนแต่ละอันได้นะ ก็คือวิธีนี้ผมก็อาจจะต้อง จริงๆมันจะก็แก้ได้นะ หรือว่าแก้ดีกว่าครับ เพื่อความสวยและสมบูรณ์ของงานลูกค้า ผมก็จะกำหนด artboard เลยไปที่ เท่านี้เลย ให้มันติดชิดอย่างนี้เลย ฟึบ เดี๋ยวลองดูผมจะลอง save Export เป็น hard 3ดูเพื่อที่จะ ไม่ให้มันไปทับกับอันอื่น อันเก่า แล้วก็ทำให้งานมัน เจ๊งได้นะครับผมลากเข้ามาปุ๊บนะฮะมันก็เข้ามาในนี้ ผมก็จะทำการ duplicate วางซ้ำไปเลย โดยการที่เราต้อง select ก่อนเนอะ select อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ กด alternate นะครับ แล้วก็ลากมันมา มันจะติดมือมาอย่างนี้นะครับ ลากมาแล้วก็วางทับไปเลย มันก็จะทับอันเดิม นะฮะก็จะเห็นว่ามันก็จะชิดนะครับผมชิด แต่ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะชิดเกินไปไหม เดี๋ยวเอาไปดูข้างนอกก่อน ชิดเกินไปแสดงว่าเราจะต้องทำห่างกว่านี้นะครับ ห่างกว่านี้ก็คือขยายเจ้าตัวนี้นิดนึง ผมก็จะ save ทับตัว 3 ไปเลย โอเคมันเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเอ้ยใกล้เคียงกันได้อยู่นี่ห่างกันแค่เฟรมเดียวผมว่าโอเคละฟืบแล้วก็ฟืบลงมาแล้วก็ fade เป็น เจ้าตัวสุดท้ายก็คือ ending scene อันนี้นะครับผมก็จะเอาเข้ามา อย่างนี้เลยลากเข้ามา พอลากเจ้า AI ที่เราทำ layer เอาไว้เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะถามว่า composition เนี่ย ต้องการแยก layer ไหม อันนี้ผม เลือกเป็น composition อยู่ก็คือให้มันแยก layer มาตามที่เรากำหนดเอาไว้นะฮะแต่ถ้าไปเลือก footage เนี่ยมันก็จะเลือกได้ว่าจะเอาแค่อันไหนนะหรือว่าจะ merge layer ไปเป็นก้อนเดียวเลยก็ได้ ก้อนเดียวก็คือเป็นภาพภาพเดียวไปเลยนะแต่ว่าในที่นี้เราต้องการแยก layer นะครับความตั้งใจเรานะครับ ก็เลือกเป็น composition แล้วก็เลือกเป็น layer size นะฮะเสร็จปุ๊บมันก็จะสร้าง compose มาแล้วก็มีโฟลเดอร์ที่เป็น layer แยกมาให้ด้วยอย่างนี้นะฮะ ทีนี้เราก็เอา ending scene ไปวางก่อน ending scene วางอย่างนี้ฟึบ โอเค ทีนี้เราก็จะ fit to comp นะครับ ก็คือกดคลิกขวาแล้วก็เลือกไปที่ transform แล้วก็ fit to comp นะให้มันขนาดเท่ากับ comp เราพอดีเป๊ะ ทีนี้มันจะมี fade ก่อนที่จะจบเนอะจำได้ไหม fade ก่อนที่จะจบเราก็จะเข้าไปใน comp นี้เลย มาทีนี้ในส่วนขั้นตอนที่จะ animate นะครับ ผมก็จะ animate เจ้าโลโก้ก่อนเนอะนะครับผมก็จะให้มัน level ก็คือเลื่อนขึ้นมาจากพื้นที่ตรงนี้นะครับผมก็จะทำการ animate มันก่อนนะครับ position นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะเลื่อนลงมา ฟึบประมาณนี้แล้วกัน นะแล้วก็ keyframe นะครับ ที่เราต้องการผมจะให้ keyframe เด้งประมาณนี้ ลองดูซิฟึบโอเค smooth นะครับผมจากนั้นนะครับ ก็เราจะมาบังเจ้าพื้นที่ด้านล่างนี้กันนะฮะก็คือเราก็คลิกเปล่าๆเลยนะฮะแล้วก็เลือกไปที่ตัวสี่เหลี่ยม นะ แล้วก็ ไปดูพื้นที่ที่มันจะต้องอยู่นะครับ อยู่ประมาณนี้นะผมก็จะบังมันแบบนี้เลย ฟึบวาดเข้าไปนะฮะเสร็จแล้วนะครับผมไปที่โลโก้แล้วก็เลือกtrack matte นะครับผม alpha matte ที่ shape 1ฟึบเรียบร้อย ทีนี้เราลองดู ฟึบน่าเรียบร้อยนะครับ ก็คือมันเจ้าตัวเนี้ยมันบังไว้ให้อยู่นะครับ เอาสเกลนิดนึงแล้วกันนะฮะ scale นิดนึงเพื่อที่จะให้มันดูงานมันมีมิติขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ ปึ๊บอย่างนี้เลย chop เลยผมก็จะให้มันขยายใหญ่ขึ้นเล็กลงอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้อง smooth นะครับ ก็คือแบบแข็งๆเลยนะวิธีการทำก็ทำง่ายๆครับผมสเกลเอาแล้วก็เลื่อนนะครับ ไปขนาดที่ต้องการ นะครับ ใหญ่ประมาณนี้ จริงผมว่าอันนี้มันใหญ่ไปนะเนี่ย ผมว่าผมต้องลดไซส์ลง จากนั้นผมก็จะทำการ keyframe นี้นะครับผมคลิกขวานะครับ แล้วเราก็เลือกไป toggle hold keyframe ก็คือ hold keyframe นี้ให้มันนิ่ง นะพอเรากดไปปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมหัวตัดแบบนี้ พอเรากดอีกทีปุ๊บนี่ มันก็จะแบบมาแข็งๆเลยนะครับ ทีนี้แล้วเราก็ copy อันเนี้ย วางอีกทีเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้ตึกๆนะแต่ถ้ามันเร็วไปเราก็เลื่อนมาอีก นะตึกตึกผมก็จะ crop เฉพาะพื้นที่งาน 15 วินะครับ โดยการพอมันเลื่อนมาที่ 15 วิเนี่ยให้เราเลื่อนกลับมา 1 เฟรมนะแล้วทำการกด N นะครับผมมันก็จะพอดี อันไหนที่ต้องการให้มี motion blur นะครับ เลือกไปทั้งหมดเลย อันนี้ทีนี้เราต้องการเปิดทั้งหมดอ่ะ มันก็ต้องกดทั้งหมดเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ โอเค ลอง play ดูอีกทีหนึ่ง ติด motion blur แล้วฟึบเราจะทำการ render ออกมานะครับ ก่อน render เรากด save ก่อนนะฮะ แล้วเราไปที่ composition นะครับ แล้วเราก็ในที่เราจะ render เป็นไฟล์ MPEG-4 ง่ายๆนะ ผมก็จะสั่ง export ไปที่ media encoder นะครับผม ผม set preset ไว้อย่างนี้เลยนะครับผม จากนั้นก็ เลือกไปที่โฟลเดอร์งาน แล้วก็ new ขึ้นมา ผมก็จะทำการ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเป็นตัว CG นะครับ ส่วนใหญ่ที่อะไรที่ render ออกมาจาก After Effects เนี่ย ผมจะสร้างในโฟลเดอร์นี้แยกเอาไว้ ทีนี้เราก็ต้องรอโปรแกรมมันทำการ render นะแต่ระหว่างนี้เราจะไปเตรียมงานใน Premiere Pro นะครับ เพื่อที่จะใส่ sound ใส่เสียงจากที่เขามีอยู่แล้ว ในนี้ผมจะใช้ Premiere Pro 2000 เวอร์ชัน ใช้ Premiere Pro เวอร์ชัน2021 นะครับผม ผมก็จะสร้าง New Project ขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมก็เปลี่ยนไปที่งานโฟลเดอร์ที่มีเป็นของลูกค้านะครับ โฟลเดอร์นี้แล้วผมก็จะตั้งชื่อตามงานนะครับ อันนี้คือลักษณะในการทำงานจริงๆผมจะตั้งชื่อให้มันตรงกับงาน ไม่ได้แบบว่าไปตั้งชื่อแบบ 01 02 03 Untitled 1 Untitled 2เนี่ยมันไม่รู้เรื่อง <laughs> แล้วบางทีไปทำงานแล้วมันไม่รู้เรื่องว่าเอ้ยไฟล์นี้มันอะไรวะจะกลับมาแก้ไขบางทีแบบงานปีที่แล้วอย่างเงี้ยนะเราทำไปนะลูกค้าจะแบบเอ้ยขอดึงงานตัวนี้กลับมาแก้หน่อยอย่างเนี้ยเนี่ยเป็นงานของปีที่แล้วนะครับ จะดึงงานกลับมาแก้บางทีเราหาไฟล์งานไม่เจอนะเราจะไป search ชื่อเนี่ยเราจำชื่อไม่ได้ว่าเราไปตั้งชื่อว่าอะไรนะไปตั้งชื่อว่า Untitled 1 2 3 4 5โอ้โหแล้วก็ต้องมานั่งเปิดไล่ทุกอย่างมันเสียเวลานะครับผมนะเราควรที่จะต้องจัดการ ระบบไฟล์งานของเราให้มันเรียบร้อยสร้างโฟลเดอร์อะไรให้มันเรียบร้อยนะครับโอเค ตอนนี้ผมก็สร้าง sequence ขึ้นมานะครับผม sequence ผมสร้างทุกครั้งนะครับ ผมไม่เอาไฟล์จากต้นฉบับ หรือเอาไฟล์ซอสเนี่ย ไปสร้าง sequence เองนะครับ ผมไม่ทำแบบนั้นนะครับอ่ะโอเคอันนี้ผมจะสร้างเป็น1,200คูณ1,200นะครับ เป็น1ต่อ1นะครับ แล้วก็ workspace เป็น Rec 709นะครับผมpreview file นี่เป็น MPEG นะครับ ก็ตั้งชื่องานไป โอเค สร้าง sequence ขึ้นมาเรียบร้อย จากนั้นนะครับเราไปที่โฟลเดอร์ที่เรา export งานเมื่อกี้เนี่ยมา นี่นะครับ CG ตอนนี้มันเสร็จหรือยังเนี่ย fail ทำไมถึง fail เนี่ยมันน่าจะ export render ตรงนี้ แต่ถ้ามันเป็นเพราะว่า motion blur นะครับ ก็เป็นไปได้ครับ ผมก็ทำการปิดไปก่อนแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่ามันปัญหาจริงๆ หลักๆของมันเพราะอะไร คือก็เป็นไม่ได้แหละ เพราะว่าเราใช้ Effect Motion Tile เข้ามาเยอะนะฮะ แล้วก็บางทีมันมีปัญหานะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าโปรแกรมมันจะมีปัญหาหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามัน Export ได้ไหมนะ หลังจากที่ปิด Motion Blur ไป ผมคิดว่ามันน่าจะ Error เพราะ Effect Motion Tile ด้วย มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของอะไรสักอย่าง เพราะว่าจำได้ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ถ้าใครดูสักครู่หนึ่งเนี่ย มันจะมีขึ้น Error แจ้งเตือนเนอะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอันนั้นหรือเปล่า โอเค render เสร็จเรียบร้อยนะครับ แสดงว่ามันมีผลในเรื่องของ motion tile แล้วก็ motion blur ด้วยนะครับ เป็นเอฟเฟกที่แบบเราไม่รู้ว่ามัน error เพราะอะไรนะเนี่ยบางทีมันก็เป็นอย่างเงี้ยเราต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยมัน error เพราะอะไรเพราะเอฟเฟกไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เราก็จะเอาไฟล์ที่เรา render แล้วเนี่ยเอาเข้ามานะครับ import เข้ามาเลยฟึบเรียบร้อย เสร็จปุ๊บเราจะเอาไฟล์ต้นฉบับเข้ามาด้วยนะครับ ที่เราโหลดมาจากลูกค้าเนี่ยโอเค ทีนี้เราจะเอาแต่เสียงเนี่ยอย่างเดียวนะครับจะเอาแต่เสียงผมก็จะอ๋อผมลืมเปลี่ยนสเกลหน้าจอ โอเค ผมก็เอานี้นะลากวางไว้ในซอส เราต้องการแค่เสียงเขานะครับ ต้องการแค่เสียงเราจะเลือก duck แค่ audio only เลยนะครับ เอาแต่เสียงมา อ่ะ เสร็จแล้วก็ทำการเอาภาพที่เรา render มาเนี่ย 15 วิครับมาวาง อ๋อ เมื่อกี้ผมก็ลืมเอา audio ออกนะครับผม ตอนนี้พอร์ตลืมเอา audio ออก โอเค เรียบร้อยนะครับ แต่ทีเนี้ยลูกค้าเขาอยากได้เสียง sound ที่เป็นของเขาเองอ่ะ มันจะมีเสียงตึ้งนะครับผม ของเซนทรัลอ่ะมันมีเสียงตึ้ง ถ้าใครดูโฆษณาก็จะอาจจะเจอนะครับ ผมก็ได้ซาวนี้มา ผมอาจจะมาวาง ทีเนี้ยมันมีปัญหาที่ว่าซาวจบเนี่ยมันไม่มีเว้นว่างให้ตึ้งนะครับ คิดอยู่ว่าจะตัด ตัดเสียงได้เนี่ย ผมตัดเสียงทิ้งนะครับ แล้วก็เลื่อนมาประมาณนี้ มันจะได้แบบว่าพอดีพอดีหน่อย มี sound ติ้งด้านหลังเนี่ยให้มันชัดเจนหน่อย โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปส่งงานลูกค้าก่อนแล้วครับผม วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ามีโอกาสกันอีกนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์ในการทำงานแบบนี้ก็บอกผมได้นะ เดี๋ยวมีงานตัวไหนที่ผมแชร์ได้ เดี๋ยวผมจะอัด มาแชร์ให้ ซึ่งจริงๆมันมีก็มีหลายงานแหละ แต่ว่ามันเป็นงานที่แบบผมนั่งทำทั้งวันไง2วันอย่างเงี้ยบางทีมันอัดไม่ไหวเนอะ <laughs> ฮาร์ดดิสก์มันเต็มนะครับ แล้วก็ตัดไม่ไหวด้วย ก็อันนี้พอดีมันเป็นงานด่วนงานไว แล้วก็งานไม่ได้ยากอะไรนะ ก็เอามาแชร์ให้ดูนะครับว่าการทำงานเนี่ยเป็นยังไง ระบบการทำงานทำงานยังไงนะครับ เตรียมไฟล์ยังไง แล้วก็ในการ animate เนี่ยนะครับ animate ยังไงนะครับ ก็ไปดูคร่าวๆกันได้นะครับ วันนี้ผมฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วกันไม่พูดเยอะแล้วนะครับผมหิวข้าวแล้วด้วยตอนนี้3 โมงนะครับ ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ